กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการหรือ Top Cat รุ่นที่ 5 อย่างต่อเนื่อง สืบเนื่องจากในหลักสูตรนี้ค่ะมีองค์ความรู้หลากหลายอย่างที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเคล็ดลับในการวางแผนยุทธศาสตร์ เพื่อที่จะพัฒนาโมเดลธุรกิจ เพิ่มศักยภาพทางการแข่งขัน ทั้งในระดับประเทศและระดับโลกด้วย รายละเอียดที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้มีอะไรมานำเสนอบ้างไปติดตามด้วยกันค่ะ
ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ Top Cats รุ่นที่ 5 มีการเรียนรู้เรื่อง Digital Marketing จากเภสัชกรหญิงโสภาพิมพ์สิริพานิชหรือโซอี้กรรมการผู้จัดการบริษัทดิจิทัลช็อตคัทจำกัด หัวหน้าสาขาวิชาการตลาดดิจิทัล คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และเป็นเจ้าของเพจโซอี้ Digital Shortcut ได้มีการบอกเล่าถึงสถิติเกี่ยวกับพฤติกรรมคนไทยในการเล่นโซเชียลมีเดียจำนวนผู้ใช้งานมากที่สุดคือ Facebook Line TikTok Messenger IG และ X ตามลำดับ ขณะที่ YouTube ถือเป็นแพลตฟอร์มที่น่าจับตามองมากที่สุด เนื่องจากมีจำนวน user ผู้ใช้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของไทย แต่ไม่ได้ถูกนำมาจัดอันดับไว้ แต่ YouTube มีผู้เล่นอันดับหนึ่งของโลก จึงเป็นช่องทางหนึ่งที่น่าทำการตลาดอย่างมาก การใช้เวลากับแพลตฟอร์มที่ยาวนานที่สุดอันดับหนึ่งคือ YouTube เพราะเป็นคลิปยาว อันดับ 2 คือ TikTok เพราะเข้าไปชมแล้วจะดูต่อเนื่อง อันดับ 3 คือ Facebook และอันดับ 4 คือ Line ซึ่งจะเห็นว่ามาจากวิดีโอคอนเทนต์จึงต้องมีพื้นฐานในการทำ เพราะเป็นสิ่งที่คนไทยชอบดูและใช้เวลาดูนาน เทรนด์หรือแนวทางแนวโน้มของ Facebook จะมี 1. โหมดมืออาชีพ หรือ Professional Mode ข้อดีก็คือสามารถเลือกเป็นสาธารณะ หรือเฉพาะบุคคล สามารถดูสถิติได้ลึกกว่า ซื้อโฆษณาได้ สร้างรายได้จากคลิปหรือไลฟ์ได้ 2. Meta Verify เป็นเครื่องหมายสีฟ้า และเป็นบัญชีรับรอง ป้องกันการแอบอ้างตัวตน เมื่อบัญชีมีปัญหาติดต่อเจ้าหน้าที่ได้โดยตรง แต่ความสามารถพิเศษเฉพาะ Meta Verify คือต้องซื้อเดือนละ 330 บาท และต้องมีการแนบบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อตรวจสอบตัวตนที่ถูกต้องโดยซื้อผ่าน meta.com/certify 3. การทำ Content Create ต้องมีองค์ประกอบที่เปรียบเสมือนกับคอนเทนต์ นั่นคือซุปไก่ในส่วนของเนื้อไก่ คือเนื้อหาที่ต้องการสื่อสาร น้ำซุปก็คือบริบทรอบๆเนื้อไก่ เช่น การแต่งรูป 4. คาถาณหน้าทอง หมายถึงทำอย่างไรให้เนื้อไก่น่าสนใจ คนติดตามเยอะ มีรายได้เยอะขึ้น เทคนิคก็คือพูดในสิ่งที่เขาอยากจะฟัง ทำในสิ่งที่เขาอยากจะเห็น เขียนในสิ่งที่เขาอยากจะอ่าน ในเวลาที่เขาต้องการ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ถือเป็นเทคนิคสำคัญ และเหล่ามิจฉาชีพชอบนำไปใช้ จึงต้องรู้ว่าทำไมเขาถึงติดตามเรา และเราต้องเสิร์ฟอะไร เช่น ช่วงเช้าควรจะเป็นคำคม พลังบวก ส่วนช่วงกลางวัน ช่วงค่ำช่วงดึก ขายของ จึงต้องรู้timing หรือเวลาที่เหมาะสมด้วย 5. Short form video อย่าง TikTok ที่ทำแล้วสื่ออื่นทำตาม แล้วเราสามารถโพสต์วิดีโอคอนเทนต์ได้ใน 5 แพลตฟอร์ม นั่นคือ TikTok YouTube Short 60 วินาที IG Reel Facebook Reel Voom 60 วินาที ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มต้องการคอนเทนต์ที่แตกต่างกัน และเน้นความถี่ในการโพสต์ หากคลิปยาวให้อัดคลิปแนวนอน ในขณะที่คลิปสั้นให้อัดคลิปแนวตั้ง 6. Ad Library การซื้อโฆษณา ข้อดีก็คือสามารถดูคลังโฆษณาของคู่แข่งได้ ปกติโฆษณา Facebook จะมีความยาว 15 วินาทีเท่านั้น และต้องมีการยิงโฆษณามากกว่า 1 ตัว เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นคอนเทนต์ที่หลากหลาย ซึ่งคอนเทนต์ที่เราโพสต์กับซื้อโฆษณาเป็นคนละตัวกัน และแคมเปญในชุดโฆษณาต้องมีถึง 6 ประเภท 7. Step ชอ ในที่นี้จะได้แก่ชบ เชื่อ ชอบ ช็อป ใช้ แชร์ เชียร์ การชมจะทำให้คนเห็นมากที่สุด แล้วทำให้เขาเกิดความเชื่อในคุณภาพของคอนเทนต์ ตามมาด้วยการซื้อสินค้า เมื่อซื้อสินค้าไปแล้วสินค้ามีคุณภาพลูกค้าชื่นชอบ ก็จะช็อปหรือซื้อโดยอัตโนมัติ ซื้อแล้วก็ซื้อซ้ำอีก เช่น ผ้าพันคอที่ลูกค้าซื้อไป ทางแอดมินจะส่งวิธีผูกผ้าพันคอไปให้ เพื่อให้ลูกค้านำออกมาใช้ได้บ่อยๆ ลูกค้าก็จะเกิดความประทับใจแล้วเกิดการแชร์ เพราะได้รับในสิ่งที่เกินความคาดหวัง จากนั้นก็จะเชียร์มากขึ้นหรือบอกต่อมากขึ้น 8. อัลกอริทึมเป็นการใช้เครื่องมือที่มีในหลายส่วน เพื่อให้คนเห็นมากขึ้น นั่นคือความน่าสนใจ จะมีการแยกออกเป็นหมวดหมู่ แล้วทำให้คนเข้ามามากที่สุด ซึ่งโพสต์บ่อยสม่ำเสมอ คนจะสนใจ เจ้าของเพจอาจซื้อโฆษณาจัดกิจกรรมหน้าเพจบ้าง เทคนิคในการตั้งเวลาโพสต์ อย่าลงท้ายนาทีด้วยศูนย์แต่ต้องตั้งเป็นเศษนาที เพื่อจะได้ไม่ต้องไปแข่งขันกันกับคนอื่น โปรไฟล์ต้องดี หัวข้อของคอนเทนต์ต้องน่าไลฟ์หยุดนิ้วคนให้อยู่ที่เพจให้ได้ ต้องมีคนกดไลค์ กดแชร์ แสดงความคิดเห็น ซึ่งจะทำให้การแสดงผลยาวนานขึ้น แต่ละโพสต์ต้องมีคุณภาพ ประเภทของโพสต์นั้นถ้าหากเป็นแคปชั่นสั้นๆ ยอดจะมา แล้วนำคอนเทนต์ยาวไปไว้ในคอมเมนต์ หรือแสดงความคิดเห็น แต่ละโพสต์ก็ต้องมีความสดใหม่ ถ้านำสิ่งเก่ามาโพสต์ซ้ำจะไม่แสดงผล หรือสามารถนำสิ่งเก่ามาทำใหม่ จะเกิด News Feed Visibility ยอดก็จะสูงขึ้น 9. หัวใจสำคัญคือคอนเทนต์หรือเนื้อหา และการยิง ad โฆษณา ซึ่งโฆษณาใน Facebook ให้ผลได้แม่นยำที่สุด การโพสต์ในแต่ละวันโพสต์ 1 ครั้ง การเข้าถึง 200 คน โพสต์ครั้งที่ 2 เข้าถึง 550 คน โพสต์ครั้งที่ 3 การเข้าถึง 150 คน โพสต์ครั้งที่ 4 การเข้าถึง 600 คน และแต่ละครั้งควรจะโพสต์ห่างกันอย่างน้อย 1 ชั่วโมง 10. TikTok คนมักจะเกิดความเข้าใจผิดว่าคอนเทนต์ต้องขำต้องเต้นต้องตลกเท่านั้น แต่สิ่งที่ได้มากกว่าก็คือความคิดสร้างสรรค์ เพราะเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ user โชว์ความเป็นเราได้ตลอดทำให้เห็นยอดวิว ส่วนคอนเทนต์ต้องมีคอนเซปต์หรือรูปแบบที่ชัดเจนไม่ปะปนกัน เพลงที่เป็นกระแสสำคัญมากในการเพิ่มยอดวิวเทรนด์หรือกระแสแนวโน้มที่มานั่นก็คือ short form video ที่เกิดจาก mission ความคิดสร้างสรรค์ และความสุขในทุกๆวัน 11. TikTok Algorithm การทำให้คลิป TikTok มียอดดูได้ถึงล้านวิว วิธีการก็คือเช่นลองใส่ความย้อนแย้งลงไปในคอมเมนต์ เปิดคลิปด้วยการทำให้คนสงสัย หรือเป็นประโยชน์กับคนดู มี mission หรือภารกิจอยู่ในคลิป ต้องทำให้เกิดการ action ในคลิป คือไลค์คอมเมนต์ แสดงความคิดเห็น แชร์ และ save หรือบันทึก จะให้ได้ยอดต้องเป็นคลิปสั้นมาก และอาจบอกแต่ไม่หมด ถือเป็นเทคนิคกระตุ้นให้คนแสดงความคิดเห็นออกมา แกนของ TikTok ต้องเน้นแกนปริมาณก่อน เป็นการลองโพสต์คลิปถี่ๆเพื่อทดลองดูแล้วค่อยๆ ปรับคอนเทนต์ที่คนชอบ จากนั้นก็ลดมาเป็นแกนคุณภาพ ต้องมีการทำคลิปที่กระชับหรือ short video Strong Smart นั่นคือเปิดคลิปมาแล้วต้องน่าสนใจทำให้คนสงสัยและเป็นประโยชน์กับเขา Smart Hashtag เพราะ TikTok เป็น AI และเรียนรู้จาก keyword เดียวกัน เวลาเดียวกัน ความยาวคลิปเท่ากัน เป็นคู่แข่งกัน Shop Call to Action ต้องทำให้เขา action ให้ได้ Song Hot Hits เน้นเพลงที่เป็นกระแสซึ่งมีความสำคัญมาก Reply คอมเมนต์แฟนคลับ ต้องขยันตอบกลับ และสามารถเข้าไปดูเทรนด์ได้ที่ TikTok Creative Center 12 การใช้อินฟลูเอนเซอร์สร้างการมองเห็นหรือสร้างยอดขาย จะแบ่งเป็นเซเลบริตี้หรือบุคคลที่มีชื่อเสียง มีคนติดตามหลักล้านคนขึ้นไป Power Influencer คนติดตามหลักแสนคน Pro Influencer เหล่าบล็อกเกอร์ที่มีคนติดตามหลักหมื่นคนขึ้นไป Micro Influencer คือทุกๆคนที่มีสื่อ ซึ่งแบรนด์ใหญ่ๆ จะใช้ 2 ระดับแรกในการสร้าง awareness การรับรู้ และ 2 สุดท้ายในการสร้างให้เกิด engagement หรือ conversation แต่หากมีงบมากก็จะใช้กันในทุกระดับ สำหรับหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ Top Cats จัดขึ้นมาโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรสวนีไทยรุ่งโรจน์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงหลายสาขาอาชีพ ร่วมกันเรียนรู้ศาสตร์ และการสร้างสรรค์นวัตกรรมการบริการเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการบริการของไทย ให้มีความแตกต่างและเติบโตอย่างยั่งยืน
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆแบบนี้จากรายการคนหลังข่าวของเราได้ใหม่ในหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ